สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม PjMok Channel นะฮะจาก part ที่แล้วนะฮะหรือว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องราวของสิ่งที่เด็กมองครูและเป็นพฤติกรรมของครูที่ไม่ดีนะฮะและในคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของครูมองนักเรียนกันบ้างจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย ในประเทศไทยนะฮะนักเรียนเนี่ยก็แบ่งออกเป็นหลากหลายประเภทด้วยเช่นกันและเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ครับเมื่อประสบผลสำเร็จก็จะชื่นชมตัวเองและก็ชื่นชมคนรอบข้างแต่ก็มีบางส่วนครับพอทำไม่ดีก็โทษชาวบ้านชาวเมืองว่าพ่อแม่สอนไม่ดีรวมไปถึงโทษสถาบันนะอย่างเช่นโทษคุณครูว่าคุณครูสอนไม่ได้เรื่องคุณครูอย่างนั้นคุณครูอย่างนี้นะฮะทั้งที่ไม่ได้มีการมองตัวเองเลยแล้ววันนี้นะฮะทางช่อง PjMok Channel จะนำเสนอเรื่องราวของเด็กนักเรียนและพฤติกรรมสุดแย่ว่าในโรงเรียนนั้นมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วนะฮะไปดูจากเรื่องที่1ก่อนเลยแล้วกันนะฮะเรื่องที่1นะฮะแต่งกายผิดระเบียบตั้งแต่หัวจรดเท้าบางคนนะฮะมักจะคิดว่าการแต่งกายผิดจากระเบียบเล็กๆน้อยๆเนี่ยคงไม่เป็นอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องราวของเรื่องส่วนตัวสิทธิส่วนบุคคลจะแต่งอะไรก็ได้เพราะฉันก็เสียเงินค่าเทอมเป็นนักเรียนอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ความเป็นจริงแล้วการแต่งกายเนี่ยเป็นการฝึกวินัยเป็นการบ่งบอกว่าเราอยู่ในฐานะอะไรนะฮะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะฮะเราน่าจะเคยได้ยินข่าวประเภทที่ว่าทำไมต้องใส่ชุดนักเรียนไปเรียนเอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบทำไมตำรวจต้องใส่เครื่องแบบถ้าวันหนึ่งเราเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งไม่ได้ใส่เครื่องแบบแต่เขาเป็นตำรวจเราจะรู้ไหมครับว่าเขาเป็นตำรวจเพราะเขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเขาเป็นตำรวจแต่ถ้าเขาใส่เครื่องแบบเราก็จะทราบว่าเขาคือตำรวจถูกต้องไหมฮะดังนั้นแล้วการใส่ชุดนักเรียนก็เป็นการบ่งบอกว่าเราคือนักเรียนนั่นเองและเวลาคนอื่นมองเรานะฮะเขาก็จะรู้ว่าคนนี้ได้รับการศึกษาอยู่นั่นเองนะฮะเรื่องที่2นะฮะลอกการบ้านชื่อว่าอันนี้เป็นประเพณีของนักเรียนไทยเลยก็ว่าได้เพราะการบ้านก็คือการโรงเรียนและมักจะเอามาทำตอนเช้าก่อนเข้าแถวและถ้าหากเรียนตอนบ่ายนะฮะก็มักเอามาทำช่วงกลางวันนั่งลอกกันเป็นพรึดเลยประเด็นของเรื่องนี้นะฮะมันอยู่ที่การลอกการบ้านแล้วมันลอกมาผิดนะฮะคืออะไรรู้ไหมฮะบางทีเขียนตัว N ก็เป็นตัว H ไปลอกกันมายังไงครับการบ้านมันผิดแล้วพอเอาไปให้ครูตรวจครูเขาก็รู้สิครับว่าลอกมาเพราะลอกผิดๆมาส่งนั่นเองซ้ำร้ายนะฮะการบวกเลขยังบวกไม่ถูกเลย2 บวก 2เท่ากับ8อะไรแบบนี้อันนี้ก็ว่ามึงหลอนแล้วนะฮะเรื่องที่3นะฮะมาโรงเรียนสายบางคนก็มาแม่งกันเที่ยงบางคนก็แทบจะไม่มาโรงเรียนเลยนะฮะมาทีก็คือก่อนชั่วโมงโรงเรียนจบอะไรแบบนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าแม่งจะมาทำหอยอะไรนะฮะบางคนบอกรถติดรถติดถ้าไปกรุงเทพก็เพราะว่าบางคนต่างจังหวัดรถติดรถติดติดพ่องและบางคนนะฮะโคตรเด็ดเลยออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้านะฮะพ่อแม่ก็เห็นอีกต่างหากแต่มาไม่ถึงโรงเรียนครับไปอยู่ตามป่าอ้อยไปอยู่ตามป่าข้าวโพดนะฮะโอ้เอาเป็นว่าเป็นหลักสูตรใหม่ของนักเรียนไทยก็แล้วกันนะฮะวิชาการงานอาชีพแต่เป็นภาคปฏิบัตินอกสถานที่โดยที่ครูกับโรงเรียนไม่รู้นั่นเองเท่ดีป่ะเรื่องที่4นะฮะแอบหลับในห้องเรียนบางคนก็ไม่แอบครับบางคนก็หลับแม่งต่อหน้าต่อตาเลย เชื่อว่าเป็นกันหลายคนนะฮะเป็นกิจกรรมหลังพักเที่ยงที่นักเรียนส่วนใหญ่จะต้องทำกันเป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็ว่าได้ หลังจากที่กินอิ่มนะฮะแล้วก็ไปนอน พอนอนก็โอ้โหยาวเลยครับคราวนี้พอเพื่อนนอนได้กูก็นอนได้คราวนี้ก็หลับกันเป็นทั้งห้องเลยครับแล้วก็จะมีบางคนนะฮะที่ไม่หลับแต่เชื่อไหมครับว่าคนที่ไม่หลับบางคนก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับก็คือง่วงเหมือนกันแต่ไม่อยากจะก้มไปหลับเพราะเกรงใจคุณครูผู้สอนอะไรแบบนี้นี่แหละฮะเขาถึงได้บอกว่าโรงเรียนก็คือบ้านหลังที่2ของเรานั่นเองกินเสร็จก็นอนแม่งเลยเรื่องที่5นะฮะกินขนมเชื่อว่ากินขนมเนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบเลยคือแบบกินต่อหน้าต่อตากับแอบแดกเลยนะฮะและพอครูจับได้นะก็มักจะบอกว่าครูครับครูคะหนูไม่ได้กินข้าวเช้ามาค่ะปวดท้องจังเลยอะไรแบบนี้ขอกินก่อนได้ไหมแต่ประเด็นนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้มันอยู่ที่ลักษณะการกินของนักเรียนนะฮะนั่นก็คือเวลากินเนี่ยเสียงเคี้ยวดังจบจับจบจับรบกวนเพื่อนข้างๆเป็นอย่างมากรวมทั้งครูผู้สอนอีกด้วยนะฮะรวมไปถึงเรื่องราวของกลิ่นนะฮะโอ้โหอันนี้อบอวลมากเลยบางคนก็ซื้อขนมรสปลาหมึกมานั่งแดกกินโชยไปทั้งห้องชวนหิวไปตามๆกันเลยครับเรื่องที่6นะฮะการคุยไม่รู้ว่านักเรียนส่วนใหญ่เป็นอะไรนะฮะเวลานั่งอยู่พักเที่ยงเนี่ยไม่ค่อยจะคุยนะฮะแต่พอเวลาเข้าห้องเรียนปุ๊บโอ้โหเจอหน้ากันกันนี่แหละครับมันเลยมึงเมาส์มอยกันสนั่นหวั่นไหวครูก็สอนไปกูก็เมาส์ไปไม่สนใจครูเลยนะฮะไอคนที่นั่งฟังก็ฟังไปไอคนที่คุยก็คุยไปสุดท้ายแล้วเสียงก็อบอวนกวนอยู่ในห้องแหละครับครูก็เลยอารมณ์เสียและนอกจากนี้นะฮะบางคนก็ยังนั่งเล่นโทรศัพท์แถมไม่ปิดการแจ้งเตือนอีกด้วยนะฮะปิ้งปิ้งตื้อดึงตื้อดึงอะไรแบบนี้นะฮะ รวมไปถึงบางคนก็คุยโทรศัพท์แม่งเลยแล้วกัน ชีวิตมึงโคตรชิลเลยนะฮะเรื่องที่7นะฮะแอบเล่นแชทเล่นเกมดูวิดีโอโอ้โหสารพัดโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยครับเชื่อว่าหลายโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะฮะมักจะมีบริการ Wi-Fi บริการอินเทอร์เน็ตทั้งหลายเพื่อให้นักเรียนได้เข้าไปใช้บริการนะฮะแต่เชื่อไหมครับว่ามันก็สามารถสร้างความรำคาญให้กับครูผู้สอนได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าจากข้อเมื่อกี้นะฮะเด็กไม่ค่อยปิดการแจ้งเตือนรวมไปถึงการปิดการแจ้งเตือนแล้วก็ตามแต่ก็ยังมานั่งเล่นอยู่บางทีครูสอนอยู่ก็นั่งก้มจิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊กอะไรแบบนี้นะฮะ หมายถึงว่าจิ้มจอโทรศัพท์นะยังไม่ได้จิ้มอย่างอื่นนอกจากนี้นะฮะเด็กบางคนยังนิสัยดีมากเลยเอาที่ชาร์จแบตมาจากบ้านนะฮะเอามาชาร์จโทรศัพท์ที่โรงเรียนเล่นไปชาร์จไป ฟินไหมละมึงเรื่องที่8นะฮะโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าประเพณีของแต่ละโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะฮะเรื่องของเด็กโดดเรียนอันนี้เป็นอะไรที่แก้แล้วยากเย็นมากเลยไม่รู้ว่ามาโรงเรียนแล้วจะโดดไปทำไมนะฮะก็คือแบบอยากพักเหรอครับหรืออะไรและส่วนมากก็อยู่ตามป่าอ้อยนะฮะก็ไปทำการเกษตรแล้วฮะหรือว่าไปอยู่ตามโรงแรมไปเรียนวิชาการจัดการโรงแรมนี่เหรอครับขยันดีว่ะหาจ็อบพิเศษนี่เหรอครับและพริกสัสๆนะฮะบางคนก็ไปอยู่ตามวัดไปอยู่ตามป่าช้าอะไรแบบนี้แล้วพอแม่จับได้มึงไปทำอะไรที่นู่นอ๋อผมไปเรียนหลักสูตรธรรมะศึกษาครับ สงบเยือกเย็นใช่ไหมมึงเรื่องที่9นะฮะเรื่องของชู้สาวปัจจุบันนี้นะฮะไม่ได้มีแค่ชู้สาวอย่างเดียวมันมีชู้ชายหญิงหญิงอะไรโอ้เยอะแยะมากมายนะครับแต่เป็นเรื่องราวของความรักที่มันไม่สามารถกีดกันได้ และที่สำคัญนะฮะเรื่องราวพวกนี้มันสร้างความรำคาญให้กับครูผู้สอนอย่างมาก เพราะว่าเวลานั่งเรียนมักจะไม่ค่อยเรียนครับ มักจะคุยโทรศัพท์ตอบแชทกับแฟนกันอะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เวลาทำให้เกิดความรำคาญตามมานั่นเอง เอาเป็นว่าน้องๆนะฮะก็ควรจะต้องแบ่งเวลาให้ถูกด้วยว่าเวลานี้ควรทำอะไร และเวลาว่างควรทำอะไรนะฮะเรื่องที่ 10นะฮะเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงนะชอบไปแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำและส่งกลิ่นตลบอบอวนให้กับคนที่เขาไม่สูบบุหรี่เป็นอย่างมากรวมไปถึงกลิ่นโชยขึ้นไปตามห้องเรียนอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของหลายโรงเรียนที่พยายามเร่งแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะฮะเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นเลิกสูบบุหรี่และกลับมาเป็นคนดีของสังคม บางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วสูบบุหรี่มันเป็นคนเลวตรงไหนก็สูบคนเดียวเป็นคนเดียวมันไม่จริงครับถ้าคุณสูบหนึ่งครั้งคนอื่นที่เขาเข้าไปใช้ห้องน้ำกับคุณเขาก็จะดมกลิ่นไปด้วยนั่นหมายความว่าเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งไปกับคุณด้วยนะฮะและทั้งหมดนี้นะฮะก็คือเรื่องราวของ 10 พฤติกรรมของนักเรียนที่สุดแย่เป็นอย่างมากเลย ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์ใช่กดแชร์หรือชอบมากๆนะฮะฝากกด Subscribe กันด้วย ถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ